สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องTongTang Channel นะครับพาพี่พาน้องมา ต้อนรับนะครับพามาเบิ่งนะครับหลวงตาบุญชื่นครับผม ตอนนี้เพิ่นมาเขตนะครับของอำเภอเขมราฐนะครับ ตอนนี้หลวงตา นะครับ นะครับ
ยักษ์ที่ไทยถึงว่าเรือเข้าตอนข้อหัวเอามันก็มีหนึ่งสองสามแบบนี้
นะครับนะครับ
ถวายท่านนะ แม่จับไว้อย่างนั้นแหละจ้ะแม่
พี่ครับ พี่อส พี่เดินตรงเนี้ย
อ่านั้นแหละแม่จับของอ่าแม่จับของก่อนแม่จับของก่อนแม่จับของก่อน
ไม่นั่งเข้าใกล้เลยในระยะด้านหน้าหรือว่า
อ่า แม่จับของยกขึ้นนะแม่จับของยกขึ้น
ครับยกขึ้นเลยครับลงยกขึ้น
จับของยกขึ้นนะแม่จับโนเอ้ยจับน้ำด้วยแม่จับน้ำด้วยแม่จับแม่จับน้ำด้วยแม่จับน้ำด้วยจะได้ถวาย จับน้ำไปจะถวายนะอ่า พอแล้วแม่พอแล้วแม่พอให้แล้ว อ่าหลานน้อยที่นั่งเคาะทุกคน อ่า พนมมือไว้นะลูกนะ
ลงมือลูก
จ้ะอันนั้นแหละนะ
จับไว้นะครับ
จะได้เป็นเจ้าคนนายคนลูกโตขึ้น จับของเพื่อประเคนถวายท่านนะครับ จับของเพื่อประเคนถวายท่านนะ พนมมือไว้ลูก มือไว้ แบบนั้นนะครับ น้ำพี่พี่แต่น้ำไม่ได้พี่ผู้ชายแต่พี่จะยกน้ำด้วยอ่านั่นแหละ
นะครับ
จับน้ำไม่ได้จับน้ำเพื่อถวายจ้ะ เดี๋ยวจะมีคณะมาเก็บตามแล้วพี่ก็ใส่รถข้างหลังก็ได้นะ สาธุครับ สาธุนะ อ่าจับไว้อย่างนั้นแหละเพื่อประเคนถวายนะครับจะได้ไปใช้ประโยชน์อย่างหนึ่งอย่างใดได้บุญกุศลจะได้เกิดกับพวกเราทุกคน อ่าเดี๋ยวค่อยดึงออกมาพี่ประเคนก่อนเดี๋ยวค่อยดึงออกมาทีหลังให้ท่านสมบัติก่อนจับน้ำก่อนพี่จับน้ำ ต้องทีนี้พี่จะดึงไปเป็นน้ำมงคลพี่ก็ดึงไป จับไว้อย่างนั้นแหละอ่า
จะได้สูงครับหลวงตาจะได้ไม่
จับไว้จับไว้ท่านจะได้ไม่ต้องก้มเยอะ ปัจจัยที่เป็นเงินก็ไม่ต้องถวายมา
สาธุครับสาธุพี่น้อง
ได้บุญได้กุศลร่วมกันทุกคนนั่นแหละวันนี้อ่านั่งมือประนมก็ได้บุญได้กุศลด้วยกัน
สาธุครับ
อ่านั่นแหละท่านเคาะให้ทุกคนลูกหลานที่มารับวันนี้ ครับสาธุนะ อ่า ครับ ลุงนะประนมมือท่านเดินมาเร็วนะลุงนะ
ยกครับยกน้ำขึ้นมาครับยกน้ำ
อ่า อย่างนั้นแหละท่านสัมผัสน้ำไว้อย่างนั้นแหละเพื่อประเคนถวายท่านนะ นั่นแหละจับน้ำเดี๋ยวท่านเอาผ้ารับประเคนแล้วค่อยปล่อยมือนะครับ อ่ายกน้ำไว้อย่างนั้นแหละ สาธุครับอ่าอ่าคุณน้อยมารับหลวงตาด้วยวันนี้ อายุมั่นขวัญยืนนะลูกนะ จ้ะ อ่ายกประเคนแบบนั้นนะครับ จ้า พี่พี่แต่น้ำไว้แต่น้ำพี่แต่น้ำไว้แต่น้ำพี่ไว้จับนั่นแหละถูกต้องแล้วครับ
เอามือยกแตะน้ำครับ
พี่จับน้ำไว้เพื่อประเคนถวายนะ ไม่ต้องก้มมากนะไม่ต้องก้มนะเอาพอดีๆ จ้ะ ครับ
เอามือแตะครับสองแพ็คนี้ครับเตรียมไว้เลยนะครับ
นั่นแหละอ่าตั้งจิตไว้พี่
เอาโยกขึ้นนะลูกแล้วทุกคนพอนี่โยกขึ้นสั้นเข้าขึ้น
จับมันก็ได้
แตะไว้ครับแตะไว้มือแตะไว้นะครับ
แล้วน้ำ
แตะน้ำไว้นะครับ เอามือแตะน้ำไว้ข้างหนึ่งพนมข้างหนึ่งนะครับ
ท่าน
ไว้นะครับไม่ต้องก้มนะครับ จับน้ำไว้ครับ
นี่ครับบรรยากาศ หลวงตาครับเคาะหัว ตอนนี้หลวงตาบุญชื่นนะครับผ่าน กำลังจะผ่านอำเภอเขมราฐนะครับ
วางข้างบนนี่เลยวางข้างบนเลยนั่นแหละครับ นั่นแหละครับถูกต้องเลยครับ
อ่า
อ่าอย่างนั้นหลวงตาจะได้ไม่ต้องก้มเลยครับ จับไว้ครับจับไว้ครับจับจับไว้เลยจับไว้เลยจับไว้เลยนะครับ
จ้ะ อันนี้ต้องจับเพื่อโอเคเลยนะ
จับไว้นะครับ จับไว้นะครับจับไว้ ต่อยอดครับ
จับจับไปนี้เนี่ยท่านมาแล้ว
จับไว้ครับจับไว้
เอาเอายกเลย
ประเคนได้เหมือนกันหมดนะพี่ไม่ก็ช้าพี่
เอาวางวางรวมกันเลยวางรวมกันเลยวางรวมกันเลยจ้ะ
ไม่งั้นพี่ก็ช้าเชื่อผมดิพี่จับต่อกันเลยได้เหมือนกันหมดครับ
จ้าจ้า อ่าสาธุบุญกุศลเกิดกับเราทุกคนนะจ้ะ
ครับ
เกิดกับพวกเราทุกคนนี่แหละ ยกได้ยกเลยนะคะ
ยกเลยครับยกขึ้นเลยยกขึ้นเลยครับ
เอ่ออันนี้ก็ไม่ได้ต่อกันแบบนี้นะให้มันต่อยอดกันแบบเนี้ยมันจะได้เข้ากับประตูอ่าพี่จับไว้แม่พี่หญิงจับไว้จับไว้อย่างนั้นแหละท่านมาแล้ว
พระจับไว้ครับจับไว้ อ่าจับไว้อย่างนี้นะครับอันนี้ยกขึ้นเลยครับ
ท่านจับไว้อย่างนั้นเดี๋ยวเอาผ้ามารับประเคนอ่านั้นแล้วก็ยกขึ้นท่านยก
นี่ครับ สาธุครับสาธุร่วมกันครับ
ยกขึ้นเลยนะยกขึ้นอย่างนี้เพื่อประเคนถวายนะ ปัจจัยปัจจัยที่เป็นเงินไม่ต้องถวายนะครับ จากที่ยกขึ้นแบบนี้ถูกแล้วเดี๋ยวท่านจะมารับประเคนนะ นะครับ ก็ไม่ต้องขัดน้ำไว้อย่างนี้นะเดี๋ยวท่านจะผ้ามารับประเคนนะ ปัจจัยที่เป็นเงินไม่ต้องถวาย
แต่ว่าพื้นที่บนบาทเด้อ เทินขึ้นสูงแล้วจับต่อๆกันครับได้เหมือนกัน จับคนหนึ่งต่อคนเลยบน
ท่านเอาผ้าแตะแล้วค่อยปล่อยมือแล้วก็
เออ เอาละจับต่อๆกันไปจับต่อๆกันไปนะครับได้บุญเหมือนกันครับ ไม่ต้องก้มนะครับไม่ต้องก้มนะครับ
บรรยากาศ นี่ครับ
น้ำน้ำเขาจะก็ขึ้นมัน
นะครับเมื่อนี้นะครับ หลวงตาบุญชื่นนะครับพักจำวัดอยู่ที่ อำเภอเขมราฐนะครับอยู่วัดบันโศกไส้นะครับวัดบันโศกวัดบันโศกไส้เลยโรงพยาบาลเขมราฐไปนะครับ วัดบันโชคชัยนะครับ แล้วก็ทำบุญตักบาตรนะครับตีห้าครึ่งนะครับ ตีห้าครึ่งนะครับเพิ่นออกบิณฑบาตครับ ครับโอเคครับ ครับ จากไหนก็ขอบคุณนะครับที่ติดตามรับชมนะครับติดตาม นะครับรับชมช่องTongTang Channel นะครับที่มาบอกบุญบอกกล่าวนะครับให้ ทาง ผู้ที่ติดตามนะครับช่องTongTang Channel นะครับได้เห็นนะครับได้เบิ่งในส่วนของหลวงตาบุญชื่นนะครับที่เพิ่น จาริกธุดงค์นะครับผ่านอำเภอเขมราฐนะครับ นะครับตอนนี้ถึงหน้าโรงพยาบาลนะครับ ครับผมสำหรับวันนี้นะครับต้องขอ อำลาพระจากนะครับพี่น้องไปนะครับสุกอนนะครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ